สรรเพชญแนะกระทรวงการคลังเร่งศึกษา Financial Hub ดันหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางทางการเงินในเอเชีย เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม นายสรรเพชญ บุญญามณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีที่ได้สั่งการไปยัง นายพิชัย ชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อให้ศึกษาแนวทางต่างๆในการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินอย่างแท้จริง ผ่านการจัดทำแผนจูงใจเพื่อดึงบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการเงินต่างๆเข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่ในประเทศไทย นายสรรเพชญกล่าวว่าเป็นโอกาสที่ดีที่นายกรัฐมนตรีมีวิสัยทัศน์ในเรื่องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงิน ซึ่งตนได้เคยให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยหวังให้รัฐบาลมีความกล้าในการประกาศให้หาดใหญ่เป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาคและเร่งการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เพื่อสร้างงาน สร้างโอกาสให้คนในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งเบื้องต้นเห็นว่า Financial Hub จะต้องอาศัยปัจจัย สาม เรื่องด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ความพร้อมด้านสภาพแวดล้อม คือสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจ ดึงดูดนักลงทุนด้วยการปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ ตั้งแต่การปฏิรูปกฎหมายการลดขั้นตอนต่างๆที่ซ้ำซ้อน สอง ความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ตั้งแต่เรื่องโครงสร้างเมืองถนนหนทางการสัญจรต่างๆ รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศทันสมัย และ สาม ความพร้อมด้านบุคลากรเพื่อรองรับตลาดแรงงานที่จำเป็นต้องใช้ทักษะเฉพาะด้าน นายสรรเพชญกล่าวเพิ่มเติมว่าหากมาดูหาดใหญ่วันนี้ถือว่าเป็นเมืองที่มีความพร้อมในทุกมิติ สามารถพัฒนาเป็น Financial Hub ในระดับภูมิภาคได้ แต่อุปสรรคสำคัญในตอนนี้คือนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลว่าจะเอาจริง เอาจังแค่ไหนส่วนการพัฒนาสภาพแวดล้อมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคมสัญจรโครงสร้างเมืองและอื่นๆแม้จะมีความพร้อมอยู่แล้วหากต้องพัฒนาเพิ่มเติมคิดว่าหากรัฐบาลชัดเจนไฟเขียวเมื่อไรเอกชนในพื้นที่ก็พร้อมจะลงทุน ตนจึงขอให้รัฐบาลได้เร่งศึกษานโยบายดังกล่าวอย่างเร่งด่วน และตนขอฝากข้อสังเกตสามความพร้อมดังกล่าวให้รัฐบาลหรือคณะที่จะศึกษาได้พิจารณาเพราะหากปล่อยให้เวลาเลยผ่านไปประเทศไทยอาจจะเสียโอกาสและอาจจะตามหลังประเทศเพื่อนบ้านได้ นายสรรเพชญกล่าวว่าข้อเสนอเรื่องการผลักดันให้หาดใหญ่เป็น Financial Hub นั้นเป็นข้อเสนอที่หลายฝ่ายเห็นตรงกัน เนื่องจากมองว่าหาดใหญ่มีต้นทุน หรือความได้เปรียบเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคไม่แพ้สิงคโปร์และฮ่องกงและการพูดถึงหาดใหญ่ในวันนี้มันไปไกลเกินกว่าเมืองเศรษฐกิจของไทยเมืองเศรษฐกิจของภาคใต้ แต่หาดใหญ่กำลังถูกเพ่งเล็งในฐานะเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอย่างน้อยที่สุดคือเมืองศูนย์กลางของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย คือไทยอินโดนีเซียและมาเลเซีย อินโดนีเซียมาเลเซีย Thailand Growth Triangle ไอ เอ็ม ที จี ที ซึ่งหาดใหญ่ยังสามารถพัฒนาต่อยอดจากปัจจัยดังกล่าวได้อีกหลายเท่าตัว มันอยู่ที่รัฐบาลกล้าหรือไม่กล้าเท่านั้นเอง